บทนำชื่อเรื่องที่ชวนฮือฮาแต่เรามาดูด้วยเหตุผล หัวข้อวันนี้อาจฟังแรงหน่อย การโจมตีด้วยรถถังของรัสเซียที่โง่ที่สุดที่คุณเคยเห็น แต่ก่อนจะหัวเราะหรือวิจารณ์เพียงผิวเผินเราจะมาดูอย่างมีเหตุผลวิเคราะห์ว่าทำไมการโจมตีบางครั้งจึงดูขาดความคิดมีปัจจัยอะไรที่ทำให้การใช้งานรถถังล้มเหลวอย่างชัดเจนและบทเรียนเชิงยุทธวิธีที่ผู้สังเกตการณ์ทั่วไปควรเข้าใจ โดยไม่ลงรายละเอียดเชิงปฏิบัติการซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ภาพรวมเหตุการณ์ที่มักถูกยกมาเป็นตัวอย่าง มีคลิปและรายงานหลายชิ้นที่แพร่ในสื่อสังคมและสำนักข่าว ซึ่งแสดงภาพการเคลื่อนกำลังรถถังในแนวเปิดถูกยิงล้อมหรือวิ่งเข้าไปในกับดักที่เตรียมไว้หลายครั้งเหตุการณ์เหล่านี้ถูกยกขึ้นเป็นตัวอย่างความผิดพลาด เพราะภาพรวมมักบอกเล่าเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดในระดับสูง การประเมินข่าวกรองผิดพลาดหรือการขาดการประสานงานระหว่างหน่วยหลายคนที่ไม่คุ้นกับสภาพสนามจริงจึงรู้สึกว่ามันโง่แต่เบื้องหลังมักมีปัจจัยหลายชั้นที่ต้องพิจารณา ปัจจัยแรก การขาดข่าวกรองและการมองสถานการณ์ผิดพลาด หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้การโจมตีด้วยรถถังล้มเหลวคือข้อมูลข่าวกรองไม่เพียงพอหรือผิดพลาดเมื่อตัดสินใจส่งรถถังออกปฏิบัติการโดยไม่มีภาพรวมของภูมิประเทศการตั้งรับของศัตรูหรือจุดอันตรายเช่นกับดักระเบิดหรือแนวยิงซุ่มผลลัพธ์มักเป็นการเดินเข้าไปสู่กับดักการหลงทิศทางหรือการสูญเสียกำลังโดยไม่จำเป็นการมองข้ามข้อมูลข่าวกรองเล็กน้อยสามารถกลายเป็นความหายนะได้ ปัจจัย 2 การวางแผนที่ขาดการประสานงานระหว่างหน่วย รถถังเมื่อออกปฏิบัติการไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวแต่ต้องประสานกับทหารราบปืนใหญ่และสายอากาศหลายเหตุการณ์ที่ดูโง่มาจากการที่หน่วยต่างๆไม่ได้แชร์ข้อมูลหรือไม่เข้าใจบทบาทของกันและกันส่งผลให้รถถังเคลื่อนที่ไปโดยไม่มีการสนับสนุนที่จำเป็นเช่นความคุ้มกันของทหารราบรอบคันหรือการสกัดการยิงจากปืนต่อต้านรถถังของศัตรู ปัจจัย 3 เทคนิคการใช้งานรถถังที่ล้าสมัยหรือฝึกไม่พอ รถถังเป็นเครื่องจักรหนักที่ต้องการการขับและการใช้งานอย่างเชี่ยวชาญหากผู้ขับไม่มีการฝึกในภูมิประเทศที่คล้ายคลึงเช่นบุกผ่านหมู่บ้านป่าหรือพื้นที่ก้อนหินย่อมเกิดข้อผิดพลาดเช่นการติดหล่มการขับเข้าไปในพื้นที่ที่โดนยิงได้ง่ายหรือแม้แต่การตั้งตำแหน่งยิงที่ไม่เหมาะสมทำให้รถกลายเป็นเป้าเคลื่อนที่แทนที่จะเป็นเครื่องมือรุกที่มีประสิทธิภาพ ปัจจัย 4 การจัดการโลจิสติกส์และเชื้อเพลิงที่ผิดพลาด การมีรถถังจำนวนมากไม่ได้หมายความว่ากำลังพร้อมรบหากไม่มีเชื้อเพลิงอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงที่เพียงพอรถถังสามารถติดอยู่กลางทุ่งกลายเป็นเป้าสะดวกสำหรับศัตรูการจัดการโลจิสติกส์ที่ไม่ดีจึงเป็นสาเหตุให้ปฏิบัติการหลายครั้งล้มเหลวอย่างคาดไม่ถึง ปัจจัย 5 ปัจจัยจิตวิทยาและคำสั่งที่รีบร้อน การตัดสินใจทางการทหารมักเกิดจากแรงกดดันด้านเวลาและการเมืองบางครั้งคำสั่งให้ก้าวรุกอาจมาจากความต้องการผลลัพธ์ฉับพลันโดยไม่รอการเตรียมการให้ครบถ้วน ผลคือการโจมตีที่รีบร้อนขาดการประเมินความเสี่ยงและเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนผู้บังคับบัญชาก็อาจไม่สามารถปรับตัวได้ทัน ตัวอย่างเชิงภาพรวมไม่ลงรายละเอียดปฏิบัติการ มีคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์แพร่ซึ่งแสดงขบวนรถถังเคลื่อนผ่านทางเปิดก่อนจะถูกยิงเป็นจุดๆจนหยุดการเคลื่อนไหวภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล้มเหลวเพราะเห็นความไม่สมดุลระหว่างกำลังรุกและการป้องกันของศัตรูแต่แทนที่จะขยายภาพให้ลงรายละเอียดเทคนิคเราควรถามว่า